สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ กับงานซ่อมรถยนต์ Toyota Vios นะครับ คันนี้มาด้วยอาการติดไฟแดงความร้อนขึ้นนะ พอวิ่งไปความร้อนลดนะครับ สาเหตุเราก็จะไปดูเบื้องลึกเบื้องต้นกันนะ ว่ามันเป็นที่อะไรนะ ไปดูเบื้องต้นกันดีกว่านะ เบื้องต้นนะ เราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะ แล้วก็เช็คดูว่าอาการของคันนี้มันเป็นยังไงมั่งนะ ที่มานะ ว่าความร้อนขึ้นด้วยสาเหตุอะไรนะ ไปดูกันเลยครับผมอ่าเบื้องต้นเราก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะอ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับสตาร์ทดูซิว่าเป็นที่อะไรนะหนึ่งเลยกดดูนะท่อยางหม้อน้ำนะท่อยางหม้อน้ำเนี่ยถ้ากดแล้วมันตึงหรือว่าสู้มือนะไม่ควรเปิดฝาหม้อน้ำนะอันนี้เรากดแล้วมันรีบแฟบอยู่นะเราก็เปิดได้นะครับ เปิดได้นะ ไปดูกันนะอันนี้ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วนะก็ไม่หายคือไปเปลี่ยนเครื่องยนต์เชียงกงมานะครับได้ประมาณ สองสาม เดือนก็เป็นอีกแล้วนะทีนี้นะเราจะไปดูกันนะสาเหตุเลยนะถ้าเป็นอาการของเอ่อฝาสูบโกงหรือว่าประเก็นฝาสูบรั่วนะอาการก็น่าจะเป็นน้ำดันนะแต่คันนี้น้ำไม่ดันนะเราสตาร์ทเครื่องก็ปกติดีอยู่นะครับนะแต่ที่เราสังเกตเห็นเลยนะครับ ไปดูเลยฮะเห็นไหมฮะอันนี้มีคราบขี้เกลือขึ้นตามหม้อต้มแก๊สนะฮะอันนี้มีเขาเรียกว่าน้ำรั่วซึมแน่นอนนะสังเกตที่หนึ่งนะครับนะต่อไปให้สังเกตจุดที่สองนะก็คือว่ามีคราบซึมนะตามตะเข็บหม้อน้ำนะอ่าคันนี้นะชัดเจนนะก็คือว่าหม้อน้ำรั่วซึมมีผลกับความร้อนแน่นอนนะที่เกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ลูกค้าแนะนำนะบอกว่าสามารถตัดแก๊สได้ไหมที่อู่ของเราเราบอกว่าตัดได้ครับแล้วก็จะให้เราก็จะให้ลูกค้านะตัดแก๊สไปด้วยนะตัดระบบแก๊สออกทิ้งเลยแล้วก็ใช้ระบบน้ำมันอย่างเดียวนะจะต่อสายไฟกลับที่เดิมนะครับผมท่อนงท่อน้ำก็จะตัดต่อกลับที่เดิมหมดนะคันนี้นะฮะอ่าคันนี้สังเกตจุดที่สามนะก็คือว่าถอดวาล์วน้ำมานะ ถอดวาล์วน้ำมาก็คือว่าน้ำตรงหม้อน้ำเนี่ยสังเกตนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ น้ำจะหมุนวนตลอดนะ อ่าก็คือวาล์วน้ำได้ถอดออกไปแล้วนะ เราก็จะใส่วาล์วน้ำกลับที่เดิมนะ อ่าวาล์วน้ำเราก็จะสั่ง เปลี่ยน นะใส่กลับที่เดิมนะการที่ไม่มีวาล์วน้ำก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับผม เป็นผลเสียต่อเครื่องยนต์นะ ทางที่ดีก็คือ ควรใส่วาล์วน้ำกลับที่เดิมนะ อ่าเราก็จะถอดหม้อน้ำเปลี่ยนเลยหนึ่งตัวนะหม้อน้ำหนึ่งตัว วาล์วน้ำหนึ่งตัวแล้วก็ตัดระบบแก๊สทิ้งนะคันนี้นะ นี่เราก็ต้องรื้อกรองอากาศออกนะครับ ให้ง่ายต่อการทำงานนะให้พื้นที่ โล่งที่สุดนะครับ อ่าเกความร้อนหม้อน้ำอ่ะ อ่าแล้วมาดูกันนะว่า วาล์วน้ำใส่มาไหมคันนี้นะ อ่านะฮะ คันนี้มีวาล์วน้ำมาด้วยนะแต่ว่าโดนตัดนะ โดนตัดมาเดี๋ยวเราก็จะสั่งมาใส่ให้ใหม่นะครับ ครับต่อไปเราก็จะถอด ระบบหัวฉีดแก๊สทิ้ง ตัดออกออกไปเลยนะครับผม
ไอ้หวังก็บอกมันอยู่
อ่าท่อน้ำนะก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไปใช้ต่อกับตัวอื่นนะเราก็ถอดถอดท่อน้ำออกเสร็จก็ ใช้ ท่อยางอุดตาน้ำมาอุดนะครับ ท่อน้ำก็จะมีสองเส้นนะฮะวนเข้ากับวนออกนะครับ ต่อไปฮะถ้าเราจะถอด อ่าสายแก๊สนะ ที่มาเข้าหม้อต้มนะเราก็ต้องไปปิด วาล์วที่ด้านหลังก่อนนะ ตรง ฝาท้ายนะเป็นวาล์ววาล์วแก๊สนะต้องไปปิดก่อนนะหมุนปิดก่อนนะครับผม เปิดฝาท้ายขึ้นมาฮะเราก็จะเห็นตำแหน่งของวาล์วแก๊สนะฮะ แล้วก็เปิดฝาปิดนะออกนะครับ เนี่ย จะมีตำแหน่ง หมุนปิดวาล์วแก๊ส ที่ส่งออกไปด้านหน้าหม้อต้มนะให้เราหมุนปิดตัวนี้ฮะหมุนเข้า ตามเข็มนาฬิกา หมุนไปให้สุดเลยนะครับ สุดแล้วก็พอนะ ต่อไปก็ไปถอดแป๊บด้านหน้าได้เลยนะครับ นะต่อไปแล้วก็สามารถถอดแป๊บด้านหน้าเลยฮะ ต้องปิดวาล์วนะเพื่อป้องกัน แก๊ส รั่วไหลออกมานะ ตอนนี้ก็จะมีนิดนึงนะตอนที่เราถอด สังเกตนะมันจะมี แก๊ส ออกมานะแต่ไม่เยอะนะ พอหมดแรงดันก็จะหยุดนะเพราะเราปิดวาล์วไปแล้วนะครับ แต่ก็เป็น safety อย่างหนึ่งนะครับจริงๆวาล์วแก๊ส อ่าจริงๆวาล์วแก๊สเขาก็จะมี solenoid เปิดปิดอีกตัวหนึ่งโดยใช้ไฟฟ้านะ แต่ทางที่ดีอ่าเป็นระบบ safety แล้วก็ไปหมุนปิดซะดีกว่านะครับผม ออกมาแล้วนะครับหม้อต้มเป็นหนึ่งสาเหตุนะที่ทำให้ ความร้อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะ มองอยู่ด้านบนมองไม่เห็นว่า รั่วเท่าไหร่นะแต่เราถอดมาดูด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ น้ำหายไปไหนนะความร้อนขึ้นได้นะถ้าน้ำขาดนะ เป็นหนึ่งสาเหตุเลยนะครับที่ทำให้ความร้อนขึ้นในรถคันนี้นะครับผม หม้อต้ม ครับ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งชิ้นนะหม้อน้ำนะ เนี่ยมีรอยรั่วออกตามตะเข็บนะตามรอยตะเข็บนะหม้อน้ำนะ เริ่มละเริ่มละนะก็ตรวจสอบเจอนะเช็คเจอนะ ก็แนะนำลูกค้าเปลี่ยนซะนะฮะ จะได้จบปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นนะลูกค้าไปเปลี่ยนเครื่องมาแล้วหนึ่งตัวก็ยังมีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นอยู่นะครับ ถังแก๊สด้านหลังก็ ถอดออกให้หมดนะถอดออกหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลูกยางมาอุดนะ จุดต่างๆนะที่โดนเจาะนะในของ body นะครับ ถอดแก๊สนะ ในเก๋งนะก็จะมีพวกกล่องแก๊สนะครับ แล้วก็ถอดออกนะ สวิตช์แก๊สต่างๆถอดออก กล่องแก๊สถอดออกแล้วก็ต่อเข้าระบบไฟระบบเดิมนะครับผม ถังแก๊สก็ยกออกมาแล้วนะครับ ยกมาไว้ด้านนอกเรียบร้อยนะ ครับถอดออกมาก็โล่งโจ้งเลยนะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ คันนี้ถอดแก๊สออกไปเลยนะครับ อ้าวเก็บของกลับเข้าเหมือนเดิมนะ มีพื้นที่เก็บของขึ้นเยอะนะครับ อ่าอันนี้เป็นหม้อน้ำตัวใหม่นะที่เราสั่งมาใส่นะครับ สำหรับหม้อน้ำตัวเดิมก็สิบแปดมิลนะครับ แต่เราสั่งยี่สิบสองมิลมาใส่นะเพราะบ้านเราอากาศร้อนนะครับ หม้อน้ำควรหนาๆเข้าไว้นะ ช่วยลดความร้อนได้เยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันอ่าแล้วก็ ทดสอบความร้อนนะครับ ใส่หม้อน้ำเข้าไปนะหม้อน้ำใหม่ตัวนี้นะ ตอนนี้ หม้อน้ำก็มีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับผม ครับหลังจากประกอบเสร็จนะ เราก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ไล่ระบบน้ำ ให้เรียบร้อยนะครับ ทำการไล่ระบบน้ำแล้วก็จะสตาร์ท เครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะแล้วก็ไปวิ่งทดสอบ อ่า สำหรับ ท่ออากาศ หรือหัวฉีดแก๊สนะตัวเดิมมันเราก็ ใช้วิธี วนท่ออากาศเข้าหากันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะตัวนี้นะฮะ อ่าคันนี้เสร็จแล้วนะทดสอบ เรียบร้อยนะความร้อนอันนี้สตาร์ททิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับ สตาร์ททิ้งไว้ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ทดสอบวิ่งเรียบร้อยนะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคันนี้ ความร้อนไม่ขึ้นแล้วนะครับ สำหรับอาการที่เราแก้ไปก็มีหนึ่งหม้อน้ำสองหม้อต้มแก๊สนะ แล้วก็ แนะนำลูกค้านะครับ ถอดชุดแก๊สออกไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวปัญหาทำให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมจัดจบงบไม่บานปลายนะครับที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมาก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามนะ ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมานะเป็นความรู้นะครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมกับงานแก้อาการความร้อนใน Toyota Vios นะ หนึ่ง เอ็น แซด วันนี้สวัสดีครับผม
Sorry ass D J.